สนับสนุนและก็ให้กำลังใจลูกหลานด้วยครับณตอนนี้
หนึ่งชกคู่เอกเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับเวลาล่วงเลยไปแล้วครับ จะคู่แรกจะคู่เอกไม่สำคัญครับ
คลื่นลูกเก่าคลื่นลูกใหม่ครับดูคู่นี้ฮะ ซ้ายกับขวาครับ ขวาไปครับเหนือธรณี บริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัด
สนามกีฬากลางจังหวัดบุรีรัมย์ครับหรือที่เรียกกันในนามว่าเขากระโดงสเตเดียม ปัก
แต่คู่นี้ก็อยากกระพริบตาเช่นเดียวกันครับ อาวุธหนักแรงเหมือนกันครับและ Muay Thai นี่เผลอไม่ได้ครับสมาธิหลุดนิดเดียวมีคุณติ๊บตระกูลมวยแล้วก็คุณเบียร์ GSV นะครับ ถีบซ้ายครับเพชรดำ ขยับแม่จะปัดขานะครับแต่ว่าเพชรดำรู้ทันครับโในการถีบครับเตะพับในมาแล้วครับแล้วก็เตะหัวต้นขาคืน
วัดระยะยกเพชรดำเตะพับในครับเหนือธรณีดึงได้ขยับทำท่าจะสับศอกแต่ว่าหลอกครับออกแข้งขวาไปก่อน แข้งซ้ายมาครับเพชรดำ
ซ้ายสวยฮะแล้วก็คืนขวาครับ
เพชรดำมาแล้วครับแข้งซ้ายเปิดทักทายก่อนเลยครับยกนี้เหนือธรณีขวาขึ้นไป เริ่มเน้นกันมากขึ้นแล้วครับยกนี้
ซ้าย ออกโอ้ยซ้ายสวยครับเพชรดำครับแม่สร้างจังหวะเตะซ้ายเต็มชายโครงครับแข้งนี้ มาก่อนครับเอาขวาของเหนือธรณีครับก็โดนท่อนแขนของเพชรดำซ้ายมาครับแม่เกี่ยวแล้วคืนขวา
ทันกันครับพี่ฟองครับ พอคนหนึ่งโดนก็เอาคืนก็ได้ด้วยเหมือนกันครับ โอ้เตะขวาสองแข้งครับเหนือธรณี
เอาละครับได้คืนบ้างครับ จากที่โดนซ้ายมาเอาซ้ายมาขวาโต้ครับมีหมัดมาแจมครับเอาละครับเกมมันเริ่มเปิดแล้วครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับ
อ้าวครับมาซ้ายเพชรดำมาแล้วโอ้ย เอาต่อยครับแม่ เพชรดำเปิดเกมแล้วครับนี่แหละครับยกนี้ครับยก3ครับพอเจ็บตัวแล้วเป็นแบบนี้ครับเกมเริ่มเดือด
กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับแยกออก
ขยับเดินต่อครับเหนือธรณีเองก็พยายามโยกหาจังหวะครับ แข้งซ้ายเพชรดำมาเหนือธรณีพยายามโต้เพชรดำเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาครับดูในบ้าง วงในเหนือธรณีกระตุกครับ ต่างคนต่างล็อก
เตะซ้ายครับเตะซ้ายแล้วถีบซ้ายเอาไว้ครับ ลูกนี้เอาได้ไหมแหมก็ยังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีครับทางด้านของเหนือธรณีครับ เกม
แล้วครับ
โอ้จังหวะกระตุกเหนือธรณีเมื่อสักครู่นี่ทำได้เยี่ยมเลยครับโอ้ยแต่ว่าแข้งซ้ายของเพชรดำก็ทำงานครับเอาซ้ายมาขวาคืนหมัดของเพชรดำ ใครตีใครครับใน คีบเอาไว้ครับคีบเอาไว้ แหมแทงซ้ายแล้วคาไว้ตีขวาคืนครับเหนือธรณีครับจับเตะบ้างแล้วนะครับเอาเตะขวาเตะขวาครับล่าได้ 3 แข้งครับ
นี่ครับโอ้ย
และเจอยัดซ้ายครับลูกนี้ล้มลงไปครับเพชรดำ
แม่เหลี่ยมนี้สวยครับอยู่เพชรดำวางข้างซ้ายแม่โดนเกี่ยวเอาคืนครับเป็นการลงทุนที่คุ้มประสานแข้ง อยากจะดูในช่วงที่2ครับ